สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงทงลงท่าอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มามาหากินหาอยากใกล้อยู่เด้อจ้าเด้อ มากระโดดหลานชายคือเก่าเด้อจ้ามันพามาอีกแล้วมานบ่มานก็ติดตามยายได้เด้อจ้าเด้อไปลุย มาใกล้อยู่จะ มา มองได้ดอกยายก็บ่ฮู้ <laughs> หลานชายพามาก็มาเรื่อยๆไป อืม มื้อใดว่าง หลานชายก็ไปอื่นเด้อจ้าเด้อจังได้เดี๋ยวมา เออเดี๋ยวมาไก่อยู่ มากับทีมงานเก่ายายส่ง <laughs> กับยายแดง เพื่อนบ่ได้มานำ เพื่อนทำธุระเพื่อนตาทอง ไปหมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้าเด้อ ไป ลุย ไปเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อแฟนครับทางในหรือต่างประเทศไป พูนตาทองกำลังยางไป ไป ลูกสาวบ่ได้มานำดอกเด้อจ้าลูกสาวไปทำธุระ เขามาใกล้ ไปเพิ่นกำลังลุยกันอยู่ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ให้มันมันนี่เด้อมาใกล้แบบนี้เจ้าที่เจ้าทางก็ได้เนาะ ใจแดง ให้มันมันเนี่ย บาย ไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เบิ่งสิล่ะพี่น้อง แห้งแรงทำได หากะ ทวนทวนทวนเลย แห้งแห้ง ไปลุยลุยลุย โอ้ยพูน ดอกอันนี้อยู่กลางทุ่ง ยายแดง พูนดอก อิหยัง เขาอื่นไม่ยายแดง <laughs> ดอกจ้านเห็นบ่งามบ่อยู่กลางทุ่งเนาะ ดอกจานบานจะพัง ไปพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นกวนพุ่นหมาน <laughs> ตาทอง ตกใจมาบลด ไป บุญเด้อพี่น้องเด้อ เอาทุกอย่างที่กินได้เลยเนาะยาย เออ มีอันใดเอาอันนั้นพี่น้องยายสิพาเบิ่งบรรยากาศดู มาไก่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็จะว่ามาหาติเนาะพี่น้องเนาะจักหมองใด มีบ่มีก็หาไปซะแหละค่ะพี่น้อง เบิ่งกำลังเตะลงมา ยังเขา พอแล้วเด้อจ้าเด้อเจ้าเหล็กแหงหมานเขียด อือ
เขียดที่โต๊ะ
<laughs>
เขียดตัวใหญ่
เออมาแล้วเขียดอีหมู จ้าเนาะ ไปหาไปเรื่อยๆตัวเหล็กแหงหมาน เอาหอเขียดอีโตะเอาหอเขียดอีหมู <laughs> เอาทุกอย่างที่กินได้ ยังเขา พ่อเยอะเลยจ้าเด้อ เออ ยายหาไก่จะทองให้เบิ้ง ตัวใหญ่ๆงามๆเนาะเอ้า ปูนคู่ <laughs> หาบอกยาไก่ๆ พี่น้องเอ้ยเบิ่งสิล่ะ แป้นมาหมด ตัวหนึ่ง ไป เขาพยาพาไปถีใหม่หาโจรเป็นงานสองงานก็บ่เห็นกบ <laughs> ไปไปมองไหม เบิ่งพี่น้องแดดห่อนบ่มีขี้เมฆพอตอด ไปเรื่อยๆหา ไปมองไม้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไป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 มองไม้ เออพี่น้องเอ้ย เขามาก็มาได้ใน ไปหาเบิ่ง
มองได้สิ
มาที่ไม่อีกล่ะ <laughs> เออ เอาหอดกระปูเอาทุกอย่างที่กินได้ มาที่ไม่ภาษาได้พ่อโตอยู่พี่น้องเลย นั่นนั่น ป่าแดงพอแล้ว ตัวแรกแหกมันของป่าแดง ไหไหไห เออไห เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพุ่นกระนาบแตกแล้วตาท้องวะ เอาเอาเอา
ทางนี้น้ำแตก
เออทางนี้แฮ่
นั่นนั่นนั่น
เห็นบ่พี่น้องนี่ตัวแรกแหกมัน
นั่นนี่ นี่เห็นทองเห็นโตมันอยู่
นี่ตัวแรกแหกมันเอาเบิ้ง เออ
แกนมาแกน
เออเอา อุ้ย
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เอา นี่เอาเอาออก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ออกได้บ่ เออนี่
ออกมาเป็นหยัง
เออ
อืม
นี่ปาดตัวใหญ่ๆงามๆ
นี่
พูดตาทองว่าน้ำแตกเลยไปจิไปเบิ่งของตาทอง
เออน้ำแตกข้างนั้นอีก ไปเบิ่งน้ำแตกข้างนั้น
เอาเบิ่งไกลๆด้วยจ้าเด้อของตาทอง เออนานแตกอีหลีพี่น้องมาแล้วตาทองได้อีกแล้วจ้า ตัวแรกแหกหมานของตาทองจ้าหมานหมานหมานนี่ ไปนี่กระปูตัวใหญ่ๆงามๆ ตัวแม่เอาไปผุดไปใส่ หายไหม <laughs> นานมาแล้วมาแล้วเอิ่นกันมาเด้อจ้าเด้อบัดนี้ เออยายทนบ่ได้ ยายเลยมาเช่าห่มฮ้อนแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็บ่ต้องอันนี้เนาะพี่น้องมือหมานมือบ่หมานคือเก่า <laughs> เอออืมเบิ่งทีล่ะขี้ดิน พี่น้องไงทวนทวนเลย เออ สู้สู้ สู้ จะควรมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ เฮ็ดได้หูกระปูกระอือ หูใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแอไว้นั่นหูใหญ่อีหลีกระปู เท้า น้ำแตกอีกแล้วติ อ๋อ รุ่นมึงได้อจ้าเด้อ แต่ท้องว่าน้ำแตกอีกละ <laughs> อาดหูนี่ อ๋อ เบิ่ง เถื่อสิได้เนาะพี่น้อง
ก็แม่นบ่แม่น
นะ <laughs> เออ อิ้ว อ๋อสู้สู้
น้ำกบเด้อพี่น้องแม่น้ำคน
หูกระปู น้ำกบ สู้เท้าสู้ปืด กระปู
ว่าบ่ลึกปานใด
นั่นนั่น
บอกว่าน้ำแตกแน่นอน
น้ำแตกอีหลีหมานจอยจ้า นั่นมันอยู่ในหูกระปูเด้อจ้าเด้อ ปลาตัวใหญ่ๆอ๋อ สองตัวตามมาติดๆแล้วจ้า หมานหมานเออ นั่น อ๋อกระปู ฮะ โอ้กระปูบ่มีมีแต่กบนะเท่า
มันอยู่ทางใดโจกหาอยู่
นะ เอ้าปูบ่มี
โจกถึงแต่ที่ดิ
พี่น้องเอ้ยแดดหอนแห้งทาย รูปบ่ใครได้คันทายบ่อันนี้บ่อันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อคันทายบ่ดี มันแดดมันหอนแห้งแล้วมัน โทรศัพท์มัน บ่อันนี้เลยมันนอกเลยพี่น้อง อืม แดงว่าพ่ออีกแล้วปลาแดงว่าตัวนี้อยู่ในไงปลาแดงว่า
เออแกะออกนี่ได้มันนั่นดินั่นนั่น
เออเอา เอา นานเอาไงบ้านี่
เบิ่งเด้อ
โอ้
อือ
อืมแดดฮ้อน
อือเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ ยตัวนี้
อือ
อุ้ยสองแต้มตามตาทองเลยเนาะ
สองเลยตามตาโทงหัวหน้า
หัวหน้านี่ หัวหน้ากับลูกน้องได้คนละโตปาดตัวนี้ฮ่าหมานหมานหมานอุ้ยหมานหมานแล้ว เออเฮ้ยเหี่ยวแตกจากตาทองติดติดเลยเนาะ เออยาย แพงรู้เนี่ยเออยายแดงเราได้จะในไงตาทองได้จะในหูกระปูเนาะ อืม โอ้นั่นเห็นบ่หมานหมาน
นานมาแล้ว
นั่นเขาสิเป็นของเฮาจะได้ก็เป็นของเฮาคือเก่า <laughs> เอื้อนเอื้อนเอื้อน อ๋อ ตาทองเพิ่นละเขียดเขาหูกระปู นั่นได้เลยตัวหนึ่ง ตาท้องว่าหูหนึ่งเลยสองโต คอยหอนแดนแห้งคอยนั่งก็เท้าเหือเขาตาคอยมันเจ็บตาแม่เท้าแม่ จะได้กระสัวเด้อเท้าเด้อ <laughs> ปูนกำลังลุยกันอยู่ เออเราว่าไปนอนในศาสตร์ปุ่นเด้อเราว่าจะ <laughs> โอ้กำลังลุยกันอยู่พี่น้องทีมงานทอเราโหดเลยพี่น้องเอ้ย ตาทองคนเอาปูเนาะจ้าเนาะ มีปูเอาปูมีปลาเอาปลามีเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ
คือบ่เห็นปู
ขันกบสิเป็นของเฮาจะได้ก็เป็นของเฮาคือเก่า
เอาเด้อหัวได้ยาก
เอากนหูเป่าไปซื้อบ่ตาทองว่าบ่เห็น อืม
นี่บ่อยู่อี
บ่อยู่ <laughs> ปูนกำลังลุยกัน ละอือละอืออยู่ ถ้าพูดลัดล่ะ แลนล่ะพูนพูนยายส่งแลนล่ะท่านมายายส่ง นี่ตาทองได้ปู นั่น มีปูครับปู ไม่ยังล่ะ บ่ท่าน ยายส่งว่ะอืม อืมอุตตาทอง หาจุดผ่ารุด <laughs> หาจุดผ่ารุดดักพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่น หายจ่อยโอ้ยไอ้เบิ่งตาทองท่านละติตาทอง ท่านแล้วจ้า ว่ะ เบิ่งโยขึ้น แน่ <laughs> เออขันสิมานขันสิเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาคือเก่าแหละน้ำว่าแตกก็ออกคือเก่าเอาใดคือเก่า <laughs> เอาโยกขึ้น ตัวใหญ่บ่ ยัง นานเนื้อตัวใหญ่ๆงามๆเลย ไป มันไผมันมันเลยเถาเอ้ย โอ้มันทุกคนล่ะได้นื้อปูด้วยจ้าดันได้ทุกคนเลยเอ้ยก้นเอากับปูน้ำ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ อุ้ยเขียดอีหน้าแม่ใหญ่ มันมันได้เขียดอีหน้าใหญ่ ตัวหนึ่ง ได้ เอานี่เขา เห็นบ่ มันบ่หอย ตัวใหญ่ๆงามๆ รุ่นมึงเลยจ้าเด้อตะทองว่ะ คือเป็นน้ำน้ำอีกล่ะเพื่อนว่า อ๋อรุ่นมึงสิมันบ่ อ๋อ อยู่ในหูปู รุ่นมึงด้วยจ้าเด้อ อืม จะได้เท่าเห็นบ่
เห็นแล้วพี่น้อง
นานดึงขึ้นมา นานมาดีแล้วโตที่สามตามมา เออ มาดีแล้วจ้ามาแล้ว ให้เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเบิ่งเอาออกเบิ่งที่เบิ่งปู
อยู่เบิ่งปู
เออ
บ่ได้
นานเปิดกับปู
ไข่บ่ บ่ได้ไข่คนปู
เออปูยายตาท้องมาไข่กลกลแล้วจะกบ นี่โตที่สาม มาแล้วมาแล้ว <laughs> อยู่แต่กบ <laughs> มาอีกแล้วเด้อจ้าเดี๋ยว มาอีกแล้วนี่ไงกู อยู่ในไงตัวนี้ป๊าด
นี่พี่น้อง
โอ้ยตัวใหญ่ใหญ่งามงาม จับเท่าจับ
คู่มันเด้อพี่น้อง
พี่น้องตาทองใหญ่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนป๊าดแขน้อย
เห็นบ่พี่น้อง
หมานหมานอีกแล้วจ้า เออหมานฮะ จ้า จ้า
น้ำง่ายพี่น้อง
ไป ตัวที่สามตามมาคือตัวที่สี่เขา ตัวที่สี่โอ้ยดูว่า <laughs> พีถึก <laughs> หมานอะไรจะเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาอยู่วันยำค่ำหน่อยน้อยน้อยน้อย น้อยน้อยน้อย
ได้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว <laughs> มวนมวนแล้วจ้า นี่ นี่ยายผลเดี๋ยวคนเราอยู่นี่ไง นี่ให้ตาทองมาจับนะจ๊ะเนาะ นี่ นั่น เออ จับเจ้าจับ
ไม่มันลึกพี่น้อง
เออไงลึกนี่ มาอีกแล้วจ้า อือ
ไม่ลึกแต่ว่า
นี่ มานมานมานปืดนั่น
โอ้จำต่างหน่อย
มาน <laughs> หมานเขียดดูหมานกบหมานกบบ่พิษบ่ถึกเราถามยังไงมามาหาหา อันไหนอันไหนจะเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาอยู่วันยำค่ำหน่อยน้อยน้อยทุบ <laughs> เอาพ่อกบเร็วมาพ่อเขียดด้วยจ่าตาทองคู่ใบเอา
พี่น้อง
ปาดเขียดไม่นี่ก็ไงหมานหมานเด้อจ่าเด้อ หน่อยน้อยน้อยอีกล่ะ <laughs> หมานหมานหมาน เออหมานหมานเด้อจ่าเด้อเพลงน้อยออกมาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> น้อยกับเมื่อย สู้ <laughs> จ้านี่ได้อยู่กับปูก็ได้ให้เบิ่งกบเจ้าเออ
นี่กบไปอยู่ในกระช่างแน่บ่เห็นดอกพี่น้อง
เออเอา ปืด
สั้นหลายมันมันตัว
อืมได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อว่าแต่สิบ่หมานเนาะเฒ่าเนาะ
อ่า
อืมว่าแต่สิบ่หมานบานนี้ยายก็สิจบคลิป จบคลิปมาหากบไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายแน่ ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า ยายรักพี่น้องด้วยจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อัไปอย่าได้จ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีคร บ พี่น้องพักผ่อน
โอ้พี่น้องยายจบคลิปแล้วยายเลยให้เบิ่งพี่น้องเด้อปาด สำคนหน่อยเลย เออเจ้านี่ของน้าบ่าวสาวเด้อจ้าทีมงานเก่า เออยายจบคลิปแล้วยายให้เบิ่ง <laughs> หายเถื่อจะมาพร้อมกัน
อืมได้ตัวหน่อยๆเพิ่นว่า
เออ ตู้ยังวันจงก็ได้อยู่ได้สุผู้สุคนอยู่ได้จ้าเด้อตาท่องก็ได้หาโต้ ยายส่งได้จักโต้ยายส่ง
สอง
สองเออได้สุผู้สุคนอยู่หมันหมันหมันไผหมันมันเนี่ยผู้วุ่นบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่แต่ยายจบคลิปแล้วแหละหางยายให้เบิ่งต่อ <laughs> เออ สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า